งามๆ เลย โอ้ย งามเลยครับผม พุ้น สองดอกคือเก่า อุ้ย ตอนซ้อนแทนพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันตอนเลิกงานคือเก่าครับผม ก็สิพาไปหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ หลังจากที่บ่ได้ขึ้นไป 2-3 มื้อแล้วนะครับ หลังจากพายุเข้านะครับผม ก็ประมาณ 2-3 มื้อนี่นะครับ บ่ได้ขึ้นไป กับมื้อนี้ก็สิขึ้นไปเบิ่งนะครับ ว่าเห็ดมันจะออกบ่ อยู่ที่เดิมครับพี่น้อง หลังป่าหลังไอ้เขาหลังบ้านเจ้าของคือเก่าแล้วครับผม ไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้บ่ ครับพี่น้องครับ มาเจอแล้วครับ นี่ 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 สวยๆ ครับพี่น้องครับ สวยคือเก่าครับ สองดอก นี่ อ๋อ พี่น้องงามๆ เลย โอ้ย งามเลยครับผม พุ้น สองดอกคือเก่า อุ้ย ตอนซ้อนแทนพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องเกือบบ่เห็น ใบไม้เห็นปกไว้ ดอกใหญ่พร้อมแหม พุ้นน่ะ อุ้ย สองดอกตัวนี้ พุ้นน่ะ เกือบบ่เห็น นี่ ตูมนะครับนี่ เอ้ย เก็บอย่างเดียวพี่น้องเฮา พุ้นน่ะ นี่พี่น้อง ตุ่มๆ ครับ งามนะ เบิ่งบรรยากาศเก็บเห็ดกันสักหน่อยครับผม นะครับพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้นี่ออกดีเด้อ นี่ออกดีแฮงครับพี่น้องครับ ฝนตก เดี๋ยว ถ้าดอกงาม อ๋อ พี่น้องครับ เบิ่งดอกนี้ อย่างใหญ่เลยพุ้น เบิ่งมือ ใหญ่บ่พี่น้อง โอ้ย สะออนในวันมื้อนี้แหม เอ้ย ดอกนี้เกือบมันบ่เห็นพี่น้อง เบิ่งแหน่ ใบไม้ปกไว้ พุ้นน่ะ โอ้ย งาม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  เบิ่งบรรยากาศพร้อมเลย ถือดอกงามๆ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักแล้วครับ ครับ เว้ย ได้แกงหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ ได้แกงหนึ่ง ออกดีอยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิย่างเบิ่งอีกสักบึดหนึ่งครับ พี่น้อง ดอกใหญ่แฮง เนี่ย เกือบส่ำฝ่ามือผมละ เอ้ย ตุ่มๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง ตุ่มๆ เลยครับ งามแฮงนะ ตุ่มๆ นี่ก็